ครับผมสวัสดีครับพบงานที่ร้าน สามสี่ Racing Shop นะครับ วันนี้ Fortuner นะครับ สไลด์มาเมื่อ สอง วันแล้ว เนี่ยมีอาการเหมือนกับ เครื่องเดินไม่ครบสูบนะครับ แล้วก็มีควันขาวเป็นกลิ่นโซล่าออกนะครับ ทีแรกเราก็วิเคราะห์ว่าเป็นที่หัวฉีดนะครับ ถอดหัวฉีดออกไปเช็ค ปรากฏว่าหัวฉีดไม่เป็นไรเลยนะครับ อันนี้ มาวัดกำลังอัดนะครับหนึ่ง ลูกหนึ่งเนี่ย ลูกหนึ่งเนี่ย ได้ สองร้อยห้าสิบนะครับ ลูกสองได้สองร้อยอันนี้ลูกสามนะครับแจ็คพอตนะครับทำให้ค่าหัวฉีดเพี้ยน นะครับ อันนี้เรามาวัดลูกสามดู มันจะเป็นไง นะครับ พอพอ แรงอัดไม่ขึ้นเลยนะครับ ทีนี้มันก็จุดระเบิดไม่ได้พอจุดระเบิดไม่ได้ควันขาวนั้นก็ออกมาปนกับลูกอื่น กลายเป็นกลิ่นน้ำมันโซล่าแทนนะครับ อันนี้เราได้ทำการยกเครื่องลงเช็คดูนะครับ ว่ามีอะไรเสียหายไปถึงไหนนะครับ อันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงานดูแลรถยนต์สนใจติดต่อได้ที่ร้าน สามสี่ Racing Shop นะครับ ขอบคุณครับ